ประเด็นต่อไปนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ เกี่ยวกับความคืบหน้าคนไทยนะคะ ที่ถูกทางฝั่งมาเลเซีย จับกุมกรณีที่ลักลอบข้ามแดน รวมไปถึงบรรยากาศตอนนี้ค่ะ หลังจากที่มาเลเซียมีการส่งทหารตรึงพรมแดนหลังจากที่ประกาศใช้กฎเหล็ก เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับผมไชยยงค์ครับอยู่ในสายแล้วครับ
แต่ว่าเห็นว่าที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับพี่ไชยยงค์จับ บีอาร์เอ็น ได้ในระดับปฏิบัติการเหรอครับ
ใช่ครับนะฮะเมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับกองกำลังสามฝ่ายนะครับก็เข้าไปปิดล้อมนะครับ บ้านหลังหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ บ้านตันหยงครับตำบลบาโละหมู่ที่สองอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับสายข่าวได้แจ้งว่านะครับมีแนวร่วมของขบวนการ บีอาร์เอ็น ระดับปฏิบัติการที่มีหมายจับอยู่ด้วยนะครับเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าวนะครับโดยมีการนำเอาวัตถุระเบิดนะครับเข้ามาด้วยนะครับโดยที่เอามาซ่อนอยู่ในที่บ้านกูวิงหมู่หกตำบลบาโระนะครับ หลังจากรับแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายก็ได้มีการสนธิกำลังและก็เข้าปิดล้อมนะครับบ้านหลังดังกล่าวนะครับแล้วก็สามารถที่จะจับกุมนายมะดาโอะมะแซนะครับอายุ สี่สิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ หกสิบ ตำบลคลองมานิงอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีนะครับภูมิลำเนาเขาอยู่ปัตตานีครับแต่เข้ามาหลบซ่อนเพื่อมาก่อเหตุในพื้นที่ของบ้านบาโระนะครับตำบลบาโระนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอยะหาแล้วก็จากการสืบทราบนะครับก็เกี่ยวข้องกับการซุ่มยิงนะครับจ่าสิบเอกอามัดและตูกังนะครับทหารสังกัด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง นะครับซึ่งถูกซุ่มยิงโดยพลแม่นปืนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วได้รับบาดเจ็บนะครับก็เลยจากการปิดล้อมตรวจค้นก็สามารถจับกุมได้โดยที่นายมะดาโอะมะแซนะครับไม่ได้ต่อสู้หรือขัดขืนแต่อย่างใดครับตอนนี้ก็นำนายมะดาโอะเนี่ยครับไปยังศูนย์ซักถามนะครับในพื้นที่ ได้ส่งไปให้ศูนย์ซักถามนะครับของชกสี่หนึ่งครับอำเภอรามันจังหวัดยะลาเพื่อที่จะได้สืบสวนสอบสวนและก็ซักถามเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการที่เราจะได้ทราบว่า นายมะดาโอะมะแซนะครับเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการ ในพื้นที่มีคดีกี่คดีนะครับและก็การเข้ามาครั้งนี้ครับ มีการนัดพรรคพวกหรือพลพรรคที่จะมาก่อเหตุหลังน้ำลดอย่างไรนะครับนี่ก็คือเรื่องของการจับกลุ่มนะครับกลุ่มของกองกำลังติดอาวุธ บี อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นไปตามข่าวที่ว่าหลังจากน้ำลดแล้วนะครับจะมีการก่อเหตุในพื้นที่ของสามจังหวัดและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาก่อนที่จะถึงวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับนี่คือสถานการณ์การก่อการร้ายที่อาจจะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับหลังจากที่
ครับ
น้ำเริ่มลดลงครับ
นายมะดาโอะเป็นสมาชิกระดับปฏิบัติการขบวนการ บี อาร์ เอ็น มีหมายจับปวิอาญาด้วยไอ้สมาชิกระดับปฏิบัติการนี่มันคือหน่วยรบของ บี อาร์ เอ็น เลยหรือเปล่าครับพี่ไชยยงค์
ใช่ครับสมาชิกระดับปฏิบัติการนะครับคือจะถูกเลื่อนจาก เยาวชนช่วยรบขึ้นมาก่อนนะครับในพื้นที่ของ สามจังหวัดสี่อำเภอของภาคใต้ครับโครงสร้างของ บี อาร์ เอ็น นะครับ ในพื้นที่นะครับในแต่ละหมู่บ้านนะครับจะมีแนวร่วมนะครับที่ทำหน้าที่หน่วยต่างๆเพื่อประสานงานกับกองกำลังติดอาวุธอยู่หมู่บ้านละหกคนครับนะครับในหมู่บ้านละหกคนนี้ครับก็จะแบ่งหน้าที่เป็นฝ่ายเยาวชนหญิงเยาวชนชายฝ่ายขนส่งนะครับแล้วก็ฝ่ายข่าวนะครับฝ่ายประสานงานนะครับสำหรับติดต่อ กับกองกำลังติดอาวุธที่จะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่นะครับในการอำนวยความสะดวกต่างๆตั้งแต่การส่งมอบอาวุธการหลังจากปฏิบัติการเสร็จก็มีการเก็บอาวุธเพื่อส่งต่อนะครับ ส่วน ชุดที่เรียกว่าชุดปฏิบัติการหรือหน่วยปฏิบัติการนะครับก็คือชุด ของ อาร์ เค เค นะครับซึ่งก็ถือว่าได้ผ่านการฝึกในการใช้อาวุธกับผ่านการฝึกในการก่อเหตุมาแล้วนะครับเป็นการฝึกระดับปฏิบัติการที่ ผ่านการฝึกในเรื่องของการวางตะปูเรือใบในเรื่องของการโค่นต้นไม้นะครับเพื่อขัดขวางการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับจนสามารถบรรจุเป็นกองกำลังของ อาร์ เค เค ได้แต่ยังไม่ถึงกับเป็นหน่วย ที่เรียกว่าคอมมานโดครับนะครับก็เราเรียกว่าเป็น ผู้ปฏิบัติการในพื้นที่ครับ
ครับวันนี้จับได้คนหนึ่งแล้วเท่ากับว่ามันเป็นสัญญาณว่าตอนนี้ บี อาร์ เอ็น เนี่ยมันเริ่มลุกคืบเอาระเบิดเอาอะไรเนี่ยเข้ามาในพื้นที่แล้วหรือเปล่าครับพี่ไชยยงค์หมายถึงว่ายังคนที่ยังจับไม่ได้อีกนะมันมันเข้ามาแบบนี้หรือเปล่าครับแบบเป็นหน้ากระดานหรือเปล่าครับ
ก็คือวันนี้ครับก็เข้าใจว่าในแต่ละพื้นที่นะครับก็มีความเคลื่อนไหวในการที่จะเข้ามาก่อเหตุแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยครับยังไม่สามารถที่จะ พบเห็นหรือความเคลื่อนไหวของเราของคนเหล่านี้ที่เข้ามาครับเพราะว่าเราต้องอาศัยงานการข่าวเป็นหลักครับเพียงแต่ว่าในพื้นที่ของ อำเภอตำบลบาโรอำเภอยะหาเนี่ยครับเรามีงานการข่าวที่ดีเราก็เลยทราบความเคลื่อนไหวว่ามีนายมะดาโอะมะแซหลบเข้ามานะครับเราก็เลยสามารถที่จะเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นและก็จับกุมได้แต่ในอีกหลายๆพื้นที่ซึ่งงานการข่าวของเราไม่เข้มแข็งนะครับเราก็จะยังไม่ทราบนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของงานการข่าวที่จะต้องประสานกับหน่วยกองกำลังของเราในพื้นที่ถ้างานการข่าวเราดีเราก็จะพบเห็นความเคลื่อนไหวของขบวนการติดอาวุธที่เริ่มเข้ามาเคลื่อนไหวเริ่มที่จะเข้ามาวางแผนนะครับที่จะก่อเหตุแล้วครับ
ครับคราวนี้ไปดูความเคลื่อนไหวแม่ทัพภาคสี่
ค่ะสำหรับภารกิจของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะพร้อมกับคณะเข้าเยี่ยมคารวะจุฬาราชมนตรีเพื่อหารือข้อราชการและขอคำแนะนำในการปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะพี่ไชยยงค์คะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกครั้งนะครับถ้าที่มีการเปลี่ยนแปลง ในระดับผู้นำของกองทัพนะครับ แม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่นะครับก็จะเข้าไปพบ กับทางของท่านประธานนะครับคือท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ท่านอรุณบุญชมนะครับซึ่งเป็นจุฬาราชมนตรีคนล่าสุดนะครับเป็นประมุขของศาสนาอิสลามในการที่จะเข้าไปในการไปพบนะครับก็คือเพื่อไปหารือในข้อราชการรวมทั้งขอคำแนะนำในการที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเนื่องจากในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ประชาชนนับถือศาสนา อิสลามมากที่สุดนะซึ่งศาสนาอิสลามนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับนำเอาหลักการศาสนาไปบิดเบือนเพื่อใช้ประโยชน์กับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ในการเคลื่อนไหวในการบ่มเพาะในการใช้หลักศาสนาสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนในพื้นที่นะครับซึ่งในการแก้ปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับจะต้องได้รับความร่วมมือกับผู้นำศาสนาในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ จุฬาราชมนตรีท่านเป็นประมุขนะครับท่านจะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำให้การประสานงานกับ คณะ ผู้นำศาสนาในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับในพื้นที่นะครับก็จะมี ที่รองลงมาจากจุฬาราชมนตรีก็คือประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับ แล้วก็ผู้นำจิตวิญญาณต่างๆในพื้นที่นักวิชาการด้านศาสนาอิสลามในพื้นที่ครับคนเหล่านี้ครับต้องให้ความร่วมมือกับทางกรมนภาคสี่ส่วนหน้าในการที่จะร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับเพราะจุดแข็งของ บี อาร์ เอ็น นะครับนั่นคือการใช้หลักศาสนา มาบิดเบือนข้อเท็จจริงในพื้นที่ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ เวลามีการปิดล้อมตรวจค้นนะครับและก็ฝ่าย บี อาร์ เอ็น ถูกฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐวิสามัญถึงแก่ชีวิตนะครับก็จะมีการใช้หลักศาสนามาบิดเบือนว่าคนที่เสียชีวิตก็คือผู้ที่พลีชีพนะครับตามหลักศาสนาอิสลามซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ผิดข้อเท็จจริงนะครับเป็นการใช้หลักศาสนามาบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะผู้ที่พลีชีพในลักษณะ ที่หลักการศาสนาอิสลามบัญญัติไว้นะครับจะต้องเป็นในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของศาสนาเท่านั้นแต่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะครับแต่เป็นเรื่องของการก่อการร้ายอย่างนี้เป็นต้นครับซึ่งเรายังจะต้องอาศัย การ ให้ความร่วมมือนะครับจากผู้นำศาสนาในพื้นที่และก็เราต้องการคำแนะนำจากจุฬาราชมนตรีว่าเราจะมาพูดคุยกับผู้นำศาสนาในพื้นที่อย่างไรจุฬาราชมนตรีท่านจะใช้ หน้าที่ของท่านในการที่จะมาช่วยเหลือเราในการพูดคุยกับผู้นำศาสนาอย่างไรให้ผู้นำศาสนาเหล่านี้ครับมาช่วย สร้างความเข้าใจกับประชาชนในส่วนที่เป็นกำลังของ บี อาร์ เอ็น ให้รับรู้ว่าสิ่งที่ บี อาร์ เอ็น ใช้หลักศาสนาในการบ่มเพาะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้ครับยังถือว่าเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของหน่วยงานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมนภาคสี่ส่วนหน้าไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะครับเพราะนะครับเรายังไม่สามารถที่จะหาความร่วมมือจากผู้นำศาสนาในพื้นที่ในการที่จะมาช่วยเหลือเราในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่อง การบ่มเพาะการใช้หลักศาสนาของ บี อาร์ เอ็น มาบิดเบือนข้อเท็จจริงได้ครับเพราะผู้นำศาสนาเหล่านี้กลัวอิทธิพล ของ บี อาร์ เอ็น นะครับทั้งที่รู้ว่าคำที่การบ่มเพาะของ บี อาร์ เอ็น เป็นสิ่งไม่ถูกต้องแต่ผู้นำศาสนาในพื้นที่ก็ไม่กล้าที่จะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการที่จะไปสร้างความเข้าใจให้ถูกต้องเกิดขึ้นครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้ มีการคุยเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ครับเรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้นะครับก็มีเรื่องของการเมืองในภาพใหญ่เรื่องหนึ่งและก็การเมืองท้องถิ่นเรื่องหนึ่งครับการเมืองในภาพใหญ่ก็คือทุกคนให้ความสนใจในเรื่องที่เมื่อวานนี้นะครับซึ่งมีกลุ่มคน ที่เคยเป็นอดีต พันธมิตรนะครับที่เคยลงถนนมาแล้วนะครับ ได้ไปพบกับทางนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งยื่นข้อเสนอในเรื่องของเกาะกูดและในเรื่องของ เรื่องต่างๆที่กำลังขัดแย้งอยู่ในเรื่องของการเมืองนะครับที่บอกว่าจะมีการลงถนนอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่ง ในสภากาแฟก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับเพราะในอดีตนะครับ ประชาชนในภาคใต้นะครับเคยร่วมลงถนนมาแล้วนะครับในการที่ ขับไล่รัฐบาลชุดก่อนๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ส่วนใหญ่นะครับเขาก็บอกว่าขณะนี้นะครับเงื่อนไขทางการเมืองของรัฐบาลของประเทศไทยยังไม่สุกงอมนะครับยังไม่ถึงขั้นกับที่จะต้องมีการลงถนนเพื่อขับไล่รัฐบาลเพราะเขาบอกว่าหลายๆเรื่องของรัฐบาลที่ประชาชนไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับสุดท้ายนะครับรัฐบาลก็ถอยไปแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องของการขึ้นภาษีแวตจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลบอกว่าชะลอไปก่อนนะครับเรื่องของกฎหมายทางทหารนะครับที่เป็นเรื่องร้อนๆอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ บอกว่าพรรคเพื่อไทยนะครับจะตรากฎหมายเพื่อที่จะไม่ให้มีการปฏิวัติรัฐประหารในอนาคตนะครับหลังจากที่หลายๆฝ่ายออกมาไม่เห็นด้วยรวมทั้งพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลบางพรรคนะครับก็ออกมาไม่เห็นด้วยก็มีการถอยออกมาแล้วนะครับเพราะนั้นเขาก็มองว่าวันนี้นะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องมีการไปลงถนนเพื่อไปขับไล่รัฐบาลชุดนี้ครับเพราะสถานการณ์ทางการเมืองยังไม่สุกงอมรวมทั้งในเรื่องของเกาะกูดเองนะครับวันนี้นะครับเขาก็มองว่าเกาะกูดเนี่ยครับเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์และเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่จะบ่งบอกว่าจะเสียดินแดนตรงส่วนนี้นะครับและรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้มีการไปพูดคุยนะครับใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ในเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์หรือในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนแต่อย่างใดนั่นคือเรื่องการเมืองในภาพใหญ่เรื่องแรกนะครับที่สภากาแฟของภาคใต้ให้ความสนใจครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาครับที่สภากาแฟมีการพูดคุยกันอย่าง ถึงพริกถึงขิงครับเรื่องนี้นะครับเนื่องจากเมื่อ
ครับ
สองสัปดาห์ก่อนนะครับ มีการเปิดตัวนะครับผู้สมัครนายกอบจจังหวัดหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสงขลานะครับโดยพรรคประชาธิปัตย์นะครับทางฝ่ายเลขาธิการพรรคและก็ผู้แทนนะครับสสในพื้นที่ครับได้มีการเปิดตัวหนุนนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนะครับอดีต อธิบดีฝนหลวงนะครับให้เป็นผู้สมัครอบจ.สงขลาโดยมีการไปเจรจาให้นายไพเจนนะครับมากสุวรรณซึ่งเป็นนายกอบจ.คนปัจจุบันที่เป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ให้ล้มเลิกการลงสมัครแข่งกับนายสุพิษพิทักษ์ธรรมโดย แกนนำของพรรคประชาธิปัตย์อ้างว่าพวกเขาทั้งหมดจะไปสนับสนุนนาย สุพิษพิทักษ์ธรรมแทนนายไพเจนมากสุวรรณนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับก็มีข่าวว่าครับ คนที่สนับสนุนนายสุพิษพิทักษ์ธรรมซึ่งเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็มีการกลับลำอีกแล้วครับหันมาสนับสนุนนายไพเจนมากสุวรรณอีกครั้งหนึ่งโดยบอกว่าสาเหตุที่ไม่หนุนนายสุพิษนะครับเป็นเพราะนายสุพิษไม่ยอมสวมเสื้อของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับก็กลายเป็นเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในการเดินเกมของพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาอย่างสนุกสนานครับถึงการไร้จุดยืนนะครับถึงการผิดขวาผิดตัวและก็ถึงอะไรต่างๆหลายเรื่องในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ทาง แกนนำของพรรคภูมิใจไทยนะครับได้ออกมาสนับสนุนอดีตนายกเทศบาล เขาลูกช้างครับนายประสงค์บริรักษ์ให้ลงสมัครแข่งขันนายกอบจ.ในจังหวัดสงขลาด้วยโดยจะใช้โมเดลของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งพรรคสีน้ำเงินสามารถที่จะคว่ำนะครับ อดีตนายกที่ ลงแข่งขันได้โดยพรรคสีน้ำเงินสามารถใช้โมเดลในการหาเสียงโดยไม่ใช้เงินจนสามารถได้รับชัยชนะครับวันนี้ครับเรื่องการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาก็กลายเป็นเรื่องร้อนกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจและก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับ ครับพี่ไชยยงค์ก็ไอ้อบจสงขลาเนี่ยกว่าจะได้เลือกก็ต้นปีหน้าแต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่ง
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง
หนึ่งกุมภา
กุมภาพันธ์เป็นวันหย่อนบัตรเลือกตั้งครับ
ครับพี่ยงมีอีกประเด็นอีกนิดนึงครับมันมีประเด็นเรื่องพรรคประชาธิปัตย์ที่ไปร่วมรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมันจะส่งผลกับไอ้การเลือกการเมืองท้องถิ่นครั้งนี้กับประชาธิปัตย์หรือเปล่าครับ
คือน่าจะส่งผลครับเพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์อ้างครั้งแรกนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ส่งคนของพรรคพรรคประชาธิปัตย์ที่ใส่เสื้อพรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งโดยอ้างว่าพรรคอยู่ในช่วงของการตกต่ำนะครับและก็พรรคประชาธิปัตย์เพิ่งจะเสียที่นั่งนายกอบจ.
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาหมาดๆนะครับแต่อยู่ๆครับพรรคประชาธิปัตย์ก็กลับลำนะครับไปเอาคนของประชาธิปัตย์ที่ประชาธิปัตย์สั่งห้ามไม่ให้ลงแข่งขันกับนายสุพิษนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นความสับสนวุ่นวายนะครับที่ประชาชนนะครับมองถึงความไร้หลักการของพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดสงขลาครับ
อ่ะก็เดี๋ยวตามช็อตต่อช็อตวันนี้ขอบคุณพี่ไชยยงค์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเก่งน้องกระแตงครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ